วันนี้นะครับเรามาพูดคุยกันครับกับคุณบุญชูจูระมงคลนะครับจากสมาคมนักลงทุนประเทศไทยครับพี่เม้งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่เม้งครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้ มาคุยกันเรื่องของหุ้นปันผลหน่อยนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พี่เม้งเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่า หุ้นปันผลเนี่ยคืออะไรนะครับมีจุดแข็งอะไรทำไมเราถึงควรจะต้องมีหุ้นปันผลอยู่ในพอร์ตของเราด้วยครับ
อ๋อโอเคคือจริงๆเดี๋ยวขอออกเปิดออกตัวนิดนึงเนาะพอดีเมื่อวานเรามีการจัดกิจกรรมเอ่อ
ครับ
earning call ที่โดยจัดโดยสมาคมนักลงทุนประเทศไทยร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับในหัวข้อเอ่อ Dividend Universe เนาะแล้วก็ช่วงบ่ายอะครับสักสี่โมงถึงห้าโมงครึ่งเนี่ยก็จะมีการสัมมนากันก็จะมีเอ่อก็จะเป็นกิจกรรมสัมมนาเกี่ยวกับตัวหุ้นเรื่องหุ้นปันผลนี่แหละ
ครับ
ผมก็เลยขอขอถือโอกาสว่าเราก็เลย wrap up ที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ยมาเล่าให้เอ่อให้ท่านผู้ชมฟังวันนี้เนาะครับผมครับคุณปั๊บ
ครับ
ครับก็
อ่าก็ งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะฮะงานเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับมีเอ่อเสียงตอบรับจากนักลงทุนเป็นยังไงบ้างมีผู้เข้าร่วมงานมีผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนมาพูดคุยกันยังไงแล้วก็เรื่องของ
อืม
session สุดท้ายเนี่ยคุยกันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับครับคุณปั๊บก็คือคือจริงๆเป็นเอ่อเป็นธีมที่เราจัดร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แหละเอ่อ
ครับ
เรื่องของ Dividend Universe เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมีการทำ research อยู่แล้วเนาะแล้วก็ข้อมูลตัวเนี้ยก็อยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วสามารถจะไปโหลดมาอ่านได้เลยเนาะทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะหา criteria ของตัวหุ้นที่มีปันผลดีแล้วก็มีการเอ่อมีความแข็งแกร่งรายได้และกำไรเนี่ยเอ่อมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีแบบสามปีห้าปีเจ็ดปีอะไรเงี้ยครับเราเราเราก็เลย pick up หุ้นในกลุ่มนี้เอาขึ้นมาจัดเป็นงาน Thailand Earning Call เนาะเมื่อวานนี้เราก็เชิญผู้บริหารมาห้าบริษัทครับ ก็จะมี ดับเบิลยู เอช เอ มี Home Pro เอ่อมีบริษัทพีมามารีนนะครับมีบริษัทกลางปีนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็บริษัทซาบีนาครับทั้งหมดห้าบริษัทผู้เข้าร่วมก็ onsite ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบท่านเนาะแล้วก็คนฟังออนไลน์สักประมาณห้าร้อยกว่าท่านครับก็ถือว่าค่อนข้าง
ครับซึ่ง
success เลยครับ
ครับก็เป็นงานที่ทางสมาคมนักลงทุนประเทศไทยนะครับจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับเรื่องของการลงทุนในหุ้นปันผลนะฮะเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศในงานเนี่ยมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวทีมงานลองแชร์ที่หน้าจอผมหน่อยนะฮะก็จะเห็นว่ามีผู้บริหารนะครับมีนักลงทุนหลายท่านมาร่วมกันแล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยคือ session สุดท้ายนะครับที่พูดคุยกันเรื่องของการหาหุ้นปันผลนะครับก็เลยอยากให้พี่เม้งเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่าคุยกันยังไงบ้างฮะเรื่องของหุ้นปันผลนักลงทุนเนี่ยมีมุมมองเรื่องนี้กันยังไงครับ
ได้ครับได้ครับคุณปั๊บก็คือจริงๆแล้วเอ่อหุ้นเราต้องต้อง definition ของคำว่าหุ้นปันผลก่อนเนาะปกติหุ้นปันผลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบ่งพอร์ตเนาะอย่างบางท่านที่ลงทุนเนี่ยก็อาจจะแบ่งพอร์ตเอ่อตัวเองเป็นเอ่อส่วนหนึ่งก็จะเป็นหุ้นปันผลเนาะซึ่งก็หุ้นปันผลก็จะเป็นหุ้นที่เป็นเหมือนเป็นกองหลังแหละแล้วก็จะให้
ครับ
passive income กับเราใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเอ่อเป็นหุ้นที่เติบโตอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็หุ้นปันผลเนี่ยมีข้อดีก็คือเขาจะสร้างกระแสเงินสดรับเสมอนะครับคราวนี้ก่อนอื่นเนี่ยเอ่อจากที่เราคุยกันเมื่อวานเนาะเราก็สิ่งแรกเลยที่เราควรจะต้องดูก่อนว่าหุ้นเนี่ยเรา คือจริงๆแล้วหุ้นเนี่ยจะมีเอ่ออย่างที่ปีเตอร์ลินช์เนี่ยเขาเคยแบ่งประเภทของหุ้นเอาไว้ว่าหุ้นเนี่ยจะมีหกประเภทเนาะ
ครับ
เออถ้าถ้าเราเลือกหุ้นเนี่ยเราควรจะต้องเลือกหุ้นให้ถูกประเภทก่อนนะครับหุ้นหุ้นหกประเภทเนี่ยก็จะมีเอ่อทั้งหุ้นแบบเป็นที่หุ้นโตช้านะครับก็คือหุ้นที่แบบบริษัทจะเริ่มอิ่มตัวแล้ว แล้วก็มีรายได้กำไรที่อาจจะโตไม่มากเนาะถ้าเกิดว่าเราดูเรื่อง S curve เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นหุ้นเอ่อที่อยู่ในช่วงที่อาจจะแบบโตขึ้นมาจนเต็ม S curve แล้วเนาะอีกอีกหุ้นหนึ่งก็อาจจะเป็นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นแข็งแกร่งในที่นี้หมายถึงว่าหุ้นที่เรามั่นใจว่ามีรายได้และกำไรสม่ำเสมอ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง อย่างเช่นว่าเขาอาจจะมี moat บางอย่างที่ที่ที่ดี อย่างเช่นว่ามี branding หรือว่าเขาอาจจะเป็นหุ้นที่เป็นเอ่อ monopoly หรือ oligopoly อะไรเงี้ยครับนะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหุ้นเขาเรียกว่าหุ้น growth นะครับที่ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็อาจจะชอบเข้าไปลงทุนในตรงนี้กันเนาะ ข้อที่สี่ก็จะเป็นหุ้นเขาเรียกว่าหุ้น cycle เนาะก็คือเป็นหุ้นวัฏจักร
ครับ
ซึ่ง คนที่ที่ลงทุนหุ้นปันผลเองอ่ะอาจจะ เอ่ออาจจะบางบางทีอาจจะลงทุนแล้วก็พอพอมาลงทุนเป็นหุ้นหุ้นหุ้นวัฏจักรเนี่ยก็อาจจะเกิดความเสียหายได้อะเพราะว่าหุ้นวัฏจักรเนี่ยในช่วงที่ดีเนี่ยเขาก็จะดีมากๆใช่ไหมครับก็คือทำให้เอ่อ พี อี มันดูถูกเกินจริง แล้วก็ปันผลก็อาจจะมากเกินจริงเกินไปอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอ cycle มันลงมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเสียหายได้ นะครับแล้วก็เอ่ออีกอีกสองตัวก็จะเป็นหุ้นแนว turnaround กับหุ้น asset play
ครับ
เพราะฉะนั้นในการเลือกหุ้นปันผลเองอ่ะครั้งแรกเนี่ยเราควรจะต้องเลือกหุ้น ให้ถูกก่อนว่าเป็นหุ้นประเภทไหนเนาะซึ่งก็คือถ้าเราถ้าเราแนะนำเนี่ยก็คือในการเลือกหุ้นปันผลเนี่ยก็จะต้องเลือกหุ้นที่เป็นหุ้นที่โตช้าแล้ว
อืม
หรือเป็นหุ้นที่แข็งแกร่ง
ครับ
เหตุผลเพราะว่างี้ครับคุณปั๊บเหตุผลเพราะว่าหุ้นที่แข็งแกร่งเนี่ยก็ เอ่อคือคือตัวเขาเองเนี่ยเขาเขาทราบอยู่แล้วว่า เอ่อการ growth ของเขาอาจจะไม่มากแล้วใช่ไหมครับพอพอเขาสามารถทำเงินแล้วก็ทำกำไรมาได้เนี่ยพอมีกระแสเงินสดเยอะเนี่ยเขาก็เลยพยายามปันผลตรงนี้ออกมาเพื่อตอบแทนนักลงทุนครับก็ก็ก็คือเป็น
ครับ
definition ที่ที่เราจะเลือกหุ้นครับ
ครับ แล้วทำไมนักลงทุนถึงจะต้องมีหุ้นปันผลอยู่ในพอร์ตครับ
ครับ อ่าจริงๆแล้วก็ก็มันก็มาถึงเอ่อคำคำพูดแรกที่ผมพูดไปก็คือบางบางท่านเองเนี่ยอาจจะต้องการ balance พอร์ตตัวเองใช่ไหมครับ balance พอร์ตในตัวเองในที่หมายถึงว่าอ่าบางบางส่วนเราอาจจะต้องไปลงทุนหุ้น
ครับ
growth ด้วยเพราะเราเราเองก็จะหวังการเติบโตของมันเนาะอีกบางส่วนเองเนี่ยเราก็อาจจะลงทุนในหุ้นกลุ่มหุ้นปันผลด้วยเพราะว่าเราอาจจะต้องการกระแสเงินสดส่วนหนึ่งเพื่อเอาอาจจะมามาใช้เนี่ยอย่างสมมติว่าเออเราเกษียณแล้วหรือว่าเราอาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันเนี่ยก็หุ้นหุ้นปันผลก็จะเป็นหุ้นที่ดีก็คือเขาก็จะมีเงินปันผลให้เราเรื่อยๆเราสามารถเอาไปใช้จ่ายได้ถ้าเกิดว่าเราเราเราลงทุนหุ้น growth เนี่ยเราเราจะหวังแต่แค่การเติบโตอย่างเดียวแล้วก็เราเราหวังแค่ตัว capital gain นะครับซึ่งบางทีเองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนเราได้ในระยะเวลาอันสั้นหรือว่าเราไม่สามารถจะเอากระแสเงินสดมาใช้ได้เนาะครับ
ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย
แล้วก็อีกอีกอีกข้อหนึ่งขอโทษทีครับคุณปั๊บอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ
ครับเชิญเลยครับ
เอ่ออย่างอย่างถ้าผมลงทุนเองเนี่ยผมก็จะลงทุนโดย เอ่อเขาเรียกว่า จัดพอร์ตเราอ่ะให้มีให้มีทั้งหุ้นเติบโตแล้วก็หุ้นปันผลด้วยเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่าตลาดไม่ดีอะครับแล้วหุ้นตกลงมาเนี่ยหุ้นเติบโตเนี่ยถ้าที่ตัวตัวหุ้นเติบโตที่มี พี อี สูงเนี่ยเวลาลงเนี่ยเขาก็อาจจะลงได้มากเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นหุ้นแข็งแกร่งเติบโตช้าที่เป็นหุ้นปันผลที่ดีเนี่ยเวลาลงมาเองเนี่ยก็อาจจะมีตัว dividend ที่รองรับเพราะฉะนั้นหุ้นเขาก็จะไม่ลงมากถ้าเกิดว่า หุ้นลงมาถึงจุดที่เราน่าสนใจแล้วเราคิดว่า valuation ของหุ้นตัวที่เป็นหุ้น growth เนี่ยมันดีมากๆ อย่างเช่นว่าเออ พี อี อาจจะลงมาถูกมากแล้วเรามั่นใจในการเติบโตในอนาคตเนี่ยเราก็อาจจะสามารถสวิชจากหุ้นแข็งแกร่งไปเป็นหุ้นเอ่อเติบเติบเติบโตได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับฟังดูเหมือนว่าหุ้นปันผลเนี่ยก็มีประโยชน์มากมายนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีข้อดีสำหรับการลงทุนด้วยเหมาะกับนักลงทุนหลายๆประเภทนะฮะแล้วเราก็ทราบวิธีในการเลือกวิธีในการหาไปแล้วทีนี้มาดูข้อที่จะต้องเป็นข้อควรระวังบ้างสำหรับใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นปันผลนะครับมีเรื่องไหนต้องระวังหรือว่ามีอะไรที่ถือว่าเป็นกับดักสำคัญของการลงทุนในหุ้นปันผลครับ
หุ้นปันผลที่เราลงทุนเนี่ยจะมีข้อหนึ่งที่สำคัญเลยที่ นักลงทุนที่ลงทุนหุ้นปันผลเองอ่ะอาจจะติดกับดักเนี่ยเขาเรียกอาจจะเรียกว่ากับดักหุ้นปันผลเนาะ
ครับ
ก็คือเราอ่ะบางทีเราดูแต่ว่าเราดูแต่ dividend yield อย่างเดียวก็คือเรามองว่าเอ๊ะ dividend yield สูงแล้วก็เข้าไปลงทุนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นวิธีการลงทุนที่ที่ไม่ไม่ถูกต้องมากเนาะมันก็จะอาจจะเป็นกับดักที่อันตรายเนาะเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมอธิบายไปว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ เอ่อหุ้นที่เป็นหุ้นไปซื้อหุ้นที่เป็น cycle อ่ะมันอาจจะ
ครับ
เราอาจจะไปซื้อในช่วงจังหวะที่รายได้กำไรเขา peak พอดีแล้วเราก็ไปหวังว่าเดี๋ยวเขาจะเขาจะปันผลให้เราได้ตามจังหวะที่เป็น cycle peak เนี่ยเราก็อาจจะมีเกิดความเสียหายได้เนาะ ก็คือ เราเองอ่ะอย่าอย่าไปมองแค่ผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออย่างที่อย่างที่เขาบอกแหละว่าผลประกอบการมันเป็นแค่กระจกหลังเนาะ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องมองว่าคุณภาพและกำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตน่ะจะเป็นยังไงนะครับคราวนี้คราวนี้สิ่งที่สิ่งที่เราต้องเลือกก็คือก็กลับไปที่ข้อแรกที่ผมบอกก็คือ พยายามหาหุ้นที่มีความแข็งแกร่งเนาะคราวนี้เราจะดูได้ยังไงว่าหุ้นที่มีความแข็งแกร่งอย่างเช่นว่าเราก็ต้องดูว่าเออหนึ่งเขามี branding ที่แข็งแรงไหมใช่ไหมครับแล้วก็สองก็คืออาจจะเป็นหุ้นที่ อ่า มันมันยังเติบโตได้เดิมได้ได้ดีในระยะยาวแล้วก็มี competitive advantage อย่างเช่นว่ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าคนอื่นหรือว่ามีฐานลูกค้าที่มั่นคงแข็งแรงหรือว่าเป็น เอ่อเป็นหุ้นที่เป็นแบบเอ่อ oligopoly
ครับ
หรือ อ่าหรือหรือว่า ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจจากเราได้ยากอ่ะแล้วก็อีกอีกอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนาะก็คือพยายามหาหุ้นที่มีรายได้ที่สม่ำเสมอหรือเขาเรียกว่า recurring income นะครับ recurring income หมายความว่ายังไงอย่างอย่างเช่นว่าสมมุติว่าอ่าอ่าสมมติว่าเขาเขาเขาลงทุนในพวกสัมปทานอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีรายได้กำไรที่เราพอจะ predict ได้ แน่นอนว่าในภายในระยะระยะระยะเวลาที่เราเลือกลงทุนเนี่ยเขาสามารถจะสร้างรายได้และกำไรได้อย่างเติบได้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คือจะเรียกว่าเป็นบริษัทที่มี
อืม
recurring income นะครับเราก็ควรจะลงทุนในหุ้นประเภทนั้นเนาะ เอ่ออย่างหุ้นบางประเภทเนี่ยที่ที่ที่นักลงทุนอาจจะ ไปลงทุนแล้วอาจจะเข้าใจผิดได้อย่างเช่น อ่าอ่ายกยกตัวอย่างเนาะอย่างหุ้นกลุ่มอสังหาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
หุ้นกลุ่มอสังหาเนี่ยเอ๊ะเราจะมองว่าเอ๊ะโห พี อี เขาก็ไม่แพงใช่ไหมครับแถมมีปันผลที่สูงด้วยอ่ะแต่ถ้าเกิดเรามองดีๆอ่ะ หุ้นกลุ่มอสังหาเองเนี่ย เขาเองก็ยังไม่ทราบเลยว่าปีปีปีเนี้ยที่เขาจะเปิดโครงการใหม่เขาจะขายได้กี่ยูนิตถูกไหมครับพอเวลาขึ้นปีใหม่อีกทีหนึ่งเขาก็ต้องเปิดโครงการใหม่หาลูกค้าใหม่ แล้วเขาก็ยังต้องไปเขาก็ยังต้องไปเดาว่าเออ เออ คนที่ซื้อบ้านไปแล้วเนี่ยเออแบงก์จะยอมปล่อยกู้ให้เขาไหมโอนไหมอย่างเงี้ยเออไอ้ถ้าอย่างเงี้ยเราถือว่ารายได้เอ่อรายได้เนี่ยจะมันจะไม่
ครับ
recurring เพราะฉะนั้นเอ่อการลงทุนในกลุ่มนี้ก็อาจจะค่อนข้างจะเดาเดายากอะนะครับถ้าเกิดเดายากเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นหุ้นปันผลเท่าไหร่เนาะกับอีกอย่างหนึ่งที่ที่คนจะอาจจะ เอ่อเข้าใจผิดเยอะอย่างเช่นว่าหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับคือหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยคนจะ ค่อนข้างมั่นใจว่าเออรายได้กำไรเขาจะต่อเนื่องถูกๆใช่ไหมครับคุณปั๊บแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะมองลืมมองไปตลอดเลยก็คือ
ครับ
หุ้นโรงไฟฟ้าเองเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า adder เนาะ
อืม
adder เนี่ยก็คือสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยสนับสนุนตอนที่เขาเริ่มลงทุนในโรงไฟฟ้าใหม่ๆแต่ adder เนี่ยอย่าลืมว่ามันจะมีอายุด้วยเนาะ
ครับ
บางทีเออเราก็ต้องไปดูในเราเราต้องไปอ่านงบเขาอะว่าเอ๊ะมันจะมันจะไปใกล้ใกล้ช่วงที่ adder มันจะหมดหรือยังถ้าเกิดว่า adder หมดเนี่ยรายได้และกำไรเขาก็จะหายไปเลยเยอะเลยอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราอาจจะอาจจะไปลงทุนในจุดที่เออมันพีคไปแล้วอย่างเงี้ยครับแบบ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเลือกหุ้นปันผลจะลงทุนนะครับ อย่างปัจจัยที่พี่แบงค์บอกไปเนี่ยเป็นปัจจัยที่เราต้องพิจารณานะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของรายอุตสาหกรรมบ้างครับ จะมีอุตสาหกรรมอะไรฮะที่บ่งบอกว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อความสามารถในการจ่ายปันผลว่าจะจ่ายปันผลได้บ่อยได้ถี่หรือว่ามีความสม่ำเสมอแค่ไหนต้องดูปัจจัยอะไรประกอบด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วเราเราควรจะลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็น defensive นิดนึงก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีความผันผวนต่อสภาวะเศรษฐกิจมากเนาะ
ครับ
อย่างเช่นว่าอาจจะเป็นกลุ่มหุ้นสาธารณูปโภคหรือว่ากลุ่มเครื่องอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีความทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าอาจจะเอ่อกลุ่มที่กลุ่มโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับก็คือถึงเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ยังต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าจริงๆแล้วอย่างอย่างช่วงงบงบ คิว สอง ที่ออกมาที่ที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าช่วงนี้ที่คนจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่า ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีมากๆเลยที่เราจะเลือกในในการลงทุนหุ้นปันผลได้เพราะว่าเราสามารถจะมองเห็นได้เลยว่าหุ้นตัวไหนบริษัทไหนที่มีความแข็งแกร่งจริงๆหมายถึงว่าเขาเขาก็ยังสามารถจะสร้างรายได้และกำไรได้ตามแผนการหรือตามเอาลุกที่เขาเขาเคยให้มานะครับถ้าเกิดว่าเราเราไปดูเอ๊ะหุ้นหุ้นตัวไหนที่ยังแข็งแกร่งในช่วงนี้ เราก็อาจจะมอง imply ได้ระดับหนึ่งว่าเอ๊ะเขาก็อาจจะมี มีมีความแข็งแกร่งที่ทนทานทานต่อสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สามารถจะจ่ายเงินปันผลได้เนาะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ อ่า กลุ่มอุตสาหกรรมที่เราเรายังเชื่อมั่นว่าเขายังมองมองในไปไปไปในภาพยาวๆอ่ะแล้วเขายังเติบโตไปได้อย่างต่อเนื่องอะครับแล้วก็สามารถจะสร้างรายได้และกำไรได้เติบโตไปอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับก็ก็อาจจะเป็นจุดที่ เอ่อสามารถจะเข้าไปลงทุนได้ครับคุณปั๊บ
ครับอ่ะทีนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราเห็นปัจจัยแล้วนะครับดูเรื่องของปัจจัยพื้นฐานดูเรื่องของแนวโน้มอุตสาหกรรมดูเรื่องของปัจจัยอื่นที่แวดล้อมเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมได้แล้วจะเลือกหุ้นรายตัวนะครับมีตัวเลขทางการเงินมีข้อมูลอะไรบ้างครับที่เราจะใช้ประกอบในการตัดสินใจนะครับมีค่าเฉลี่ยหรือว่ามีอัตราส่วนอะไรบ้างที่จะต้องดูกันครับ
อ๋อครับผมครับก็คือ เอ่อการจ่ายปันผลน่ะจริงๆเราดูแต่อัตราการจ่ายปันผลอย่างเดียวไม่ได้เนาะสิ่งที่อีกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องดูก็คือเขาเรียกว่า dividend payout ratio เนาะก็คือสมมุติว่าบริษัทที่มี dividend payout ratio หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าเขาทำรายได้กำไรเท่าเอ่อเขาทำกำไรได้เท่าไหร่เขาก็ปันผลทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่า payout หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าแต่ถ้าเกิดเปรียบเปรียบเทียบกันถ้าเป็น เอ่อถ้าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เท่ากันแต่บริษัทหนึ่ง payout ratio ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกบริษัทหนึ่งปัน payout ratio ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าให้เราเลือกเราควรจะเลือกบริษัทที่ payout ratio ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม เพราะว่าแปลว่าเขาเองอ่ะก็ยังมีเก็บกระแสเงินสดตัวเองไว้สำหรับ เอ่อเอาไว้เป็น safety หรืออาจจะเอาไว้ขยายธุรกิจได้ใช่ไหมครับถ้าเป็นบริษัทที่ payout ratio ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเขาก็อาจจะ ยากนิดนึงในการ เอ่อเอาเอาเงินที่เหลือเนี่ยเอาไปขยายธุรกิจก็อาจจะยากนิดนึงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของกิจการก็ด้วยว่าเขาเขาเขาต้องจำเป็นต้องใช้เงินเยอะไหมในการไปขยายกิจการ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องดูในส่วนของ CapEx อะไรประมาณนี้ด้วยเนาะอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องควรจะต้องดูก็คือเรื่องของตัวหนี้อะครับก็คือ ดี อี ratio เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่มีหนี้เยอะเนี่ยก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่าเออยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีครับบริษัทที่มีหนี้สูงเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีภาระที่เยอะเกินไปอ่ะก็อาจจะควรจะต้องหลีกเลี่ยงหุ้นประเภทนี้นะครับอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ที่ควรจะควรจะต้องดูก็คือ เรื่องกระแสเงินสดรับอะครับถ้าเขาเรียกว่า cash flow from operation เนาะก็คืออันเนี้ยเราสามารถไปเปิดดูได้จากในงบงบกระแสเงินสดนะครับถ้าเป็นบริษัทที่มี
ครับ
cash flow from operation ดีก็แปลว่า ธุรกิจที่เขาทำไปทำมาหาได้เนี่ยสร้างเงินสร้างเงินเข้ามาให้เขาได้จริงๆเนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็คือถ้าถ้ามีอันตัวนี้ที่ดีเนี่ยก็แปลว่าเขาก็น่าจะปันผลได้ดีเนาะ ครับอีกอีกจุดหนึ่งที่ควรจะต้องระวังก็คือ ถ้าเขาจ่าย dividend payout ratio ที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเยอะๆแล้วต่อเนื่องเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงหรือว่าเขาจ่าย ปันผลเกินกว่าเอ่อ cash flow from operation เขาไปเยอะๆหลายๆปีติดต่อกันน่ะอันนี้มันแปลว่าแสดงว่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาจะต้องเอาเงินที่ ที่เป็น reserve ของเขาอะมาจ่ายปันผลถูกไหมครับเอออันนี้อาจจะต้องเริ่ม
ครับ
aware ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ต้องพยายามดู ratio ประมาณ สามสี่ ตัวนี้ครับคุณแบบ
ครับ เอ่ออย่างตัวเลข Dividend Yield ครับพี่เม้งดูไหมฮะว่าจะต้องอยู่ในระดับเท่าไหร่จะต้องมากกว่าเท่าไหร่หรือว่าเอ่อควรจะอยู่ในระดับไหนถึงจะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้ง่ายขึ้นครับ
จริงๆตอนนี้เองถ้าถ้าช่วงตลาดแบบนี้เนาะ เอ่อ dividend เนี่ยจะค่อนข้างดีเลยก็คือเราเราก็สามารถจะดูได้แล้วก็สามารถจะจริงๆก็สามารถจะเปรียบเทียบได้ทั้งอุตสาหกรรมแหละ
อืม ครับ
เอ่ออย่างเอ่ออย่างอย่างอย่างมี SET เอช ดี อะครับก็คือ SET ตัวตัว SET ที่เป็น SET High Dividend เนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าก่อนหน้านี้ dividend อาจจะเฉลี่ยอาจจะสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแต่ตอนนี้หุ้นมันขึ้นมาก็อาจจะลดลงนิดหน่อยเนาะก็คือพยายามเวลาเวลาเลือกหุ้นปันผลก็พยายามเลือกหุ้นที่กิจการดีแล้วก็พยายามเทียบกับหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็หลายๆเอ่อแล้วก็เทียบกับ peer ด้วยครับ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นผลผมอย่างน้อยก็ต้องสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนาะถึงจะเรียกว่าเป็นหุ้นปันผลที่โอเคอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วสำหรับการจัดพอร์ตล่ะครับเราจะเลือกสัดส่วนหุ้นปันผลอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่ดีพี่เม้งมีหลักในการเลือกยังไงฮะว่าถ้าเกิดใครอยากสร้างพอร์ตให้โต ควรจะมี growth นะแต่ที่เราพูดไปเราเห็นข้อดีของหุ้นปันผลแล้วอยากจะมีปันผลมาอยู่ในพอร์ตบ้างครับจะมีหลักคิดยังไงให้แบ่งให้เหมาะสมว่าเอ่อ growth อยู่เท่าไหร่ปันผลอยู่เท่าไหร่ครับ
คือจริงๆผมว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับ สภาวะของแต่ละท่านเนาะ
ครับ
บางท่านอาจจะเอ่อยังไปยังยังยังอยู่ในช่วงสร้างตัวอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่าเออแล้วแล้วแล้วเรา
อืม
เอ่อมีความมีความ เอ่อมีมีมีเวลาในการหาหุ้นเยอะเราก็อาจจะลงทุนหุ้น growth เยอะแต่ว่าหุ้น
ครับ
growth เองเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเนาะอย่างที่บอกว่าเออถ้าเกิดหุ้น growth เองถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเสียหายเยอะได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเออเราก็ต้องอาจจะต้องตามแล้วก็อาจจะต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าบางท่านเองที่คิดว่า เออไม่ไม่ได้อยากต้องการความหวือหวามากต้องการความปลอดภัยเนาะเราก็อาจจะต้องมองในกลุ่มหุ้นหุ้นสัดส่วนของหุ้นปันผลแล้วก็เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งก็อาจจะต้องเยอะหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ผมว่าแล้วแล้วแต่ว่าเออเราเราเอ่อความต้องการเราเป็นแบบไหนแล้วแล้วเราอยู่ใน stage ไหนอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วอย่างหุ้นปันผลถ้าเกิดว่าเราซื้อมาลงอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อปกติเนี่ยคนที่ซื้อมาก็คือจะซื้อแล้วก็ถือยาวไปเลยเพื่อรับเงินปันผลนะฮะแต่การลงทุนในหุ้นปันผลถือยาวเลยเนี่ยเอ่อมีอะไรที่ต้องระวังไหมครับเราต้องปรับพอร์ตหุ้นปันผลของเราด้วยไหมมีอะไรที่จะต้องมากลับมาพิจารณาเอ่อเป็นระยะระยะหรือเปล่าครับ
อืม อืม คือต้องกลับมาที่เอ่อ เริ่มต้นก่อนว่าการลงทุนในหุ้นจริงๆแล้วก็คือเป็นการลงทุนในกิจการใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเลือกลงทุนในกิจการไหนอ่ะเราเองก็ควรจะต้องมีหน้าที่ต้องไปตรวจสอบกิจการนั้นอย่างสม่ำเสมอแหละอย่างเช่นว่าอ่ะเวลางบออกทุก
ครับ
quarter มาเราก็จะอาจจะต้องต้องมาอ่านดูเอ้ยตัวเลขทางการเงินยังดีอยู่ไหมกระแสเงินสดที่เขาได้รับยังดีอยู่ไหมแล้วก็ความแข็งแกร่งเขายังมีอยู่ไหมรายได้กำไรที่เราบอกว่าเป็นมันเป็นเหมือนที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเป็น recurring อ่ะ
ครับ
เขาเขาทำรายได้กำไรได้อย่างแบบมั่นคงเนี่ยมันยังดีอยู่ไหม
อืม
คือเราจะต้องคอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เห็นเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจเองก็อาจจะมีอาจจะไม่ดีหรือว่าขึ้นลงอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามคอยตรวจสอบก็คือผมว่าไอเดียที่จะแบบซื้อหุ้นแล้วก็ทิ้งไว้เลยแล้วก็จะกินปันผลอย่างเดียวอ่ะ อาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่ครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เม้งครับสวัสดีครับ
ครับครับคุณปั๊บยินดีครับสวัสดีครับ